สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอมีสูตรสำหรับคนที่เส้นเลือดฝอยเปราะบางแล้วก็แตกง่ายนะคะ เราจะใช้สูตรนี้ค่ะ เราจะใช้น้ำเต้าหู้นะคะ เราสามารถซื้อจากร้านค้าที่ขายน้ำเต้าหู้ได้หรือจะเป็นขวดก็ได้นะคะ แต่เราจะใช้ในอุณหภูมิที่ปกตินะคะ ไม่ใช้น้ำเต้าหู้ที่กำลังร้อนนะคะ รอให้หายร้อนก่อนนะคะ เราถึงจะนำมา ใส่กับมะนาวนะคะ เราจะใช้มะนาวหนึ่งผลนะคะ บีบใส่ลงน้ำเต้าหู้เลยนะคะ เหตุผลที่เราจะไม่ใช้น้ำเต้าหู้ ร้อนก็คือจะทำให้วิตามินซีหายไปนะคะ วิธีการทำก็คือเราจะบีบมะนาวนะคะ ใส่ในน้ำเต้าหู้ได้เลยนะคะหนึ่งลูกค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะคนนะคะให้เข้ากัน สูตรนี้จะช่วยในเรื่องของอ่าเส้นเลือด ฝอยของเรานะคะ เปราะบางบริเวณดวงตาหรือว่าบริเวณ ส่วนต่างๆของร่างกายก็ใช้ได้นะคะ และยังจะช่วยในเรื่องของคนที่ผมร่วงง่ายนะคะ จะช่วยให้ผมหยุดร่วงได้ด้วยนะคะ ใส่เข้าไปสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะเป็นวุ้นแบบนี้นะคะ มันจะไปทำปฏิกิริยากันเนาะเนี่ยค่ะ เราก็สามารถดื่มได้เลยช่วยป้องกันได้ดีมากๆนะคะ สามารถเห็นผลได้จริงค่ะ เราจะดื่ม หนึ่งเช้าตอนเช้านะคะหนึ่งแก้วค่ะ แก้วประมาณแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ อร่อยค่ะ ออกเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็หอมนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ใครที่เส้นเลือดฝอยแตกง่ายนะคะ ทำสูตรนี้ได้เลยค่ะค่ะและสำหรับใครนะคะที่ต้องการชักมดลูกนะคะ แล้วก็สอบถามว่าจะสั่งยังไงนะคะ กดที่ตะกร้าใน TikTok Shop ตะกร้าสีชมพูได้เลยนะคะ มี หนึ่งกระปุก สองกระปุก สามกระปุกอ่ะเลือกดูตรงตะกร้าได้เลย มีส่วนลดเยอะมากนะคะ แต่ถ้าใครสั่งไม่เป็นสามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ไปสั่งกับบริษัทได้นะคะ วันนี้นิ่มลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ